But to lose yourself.
To discover unexpected wonders.
To travel without
time.
The colors of the seasons. To define yourself.
ลิซ่าสวยมากครับ
To be, I mean, with those nice pieces. Uh, you can you, you can tell your mind. Don't be shy. You're not shy. When you're singing, you're not shy at all.
What? Um, um, I mean, I'm so happy to be here. It's like, you know, during the quarantine, like we couldn't, you know, have like this event. But I'm so happy to be here and all of you here too, you know, for the events, the Bvlgari, the new one, new collection. So, <laughs> I don't know what to say. So shy.
เป็นศิลปินคนไทยที่ไปเติบโตในต่างประเทศ แล้วล่าสุดเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าใน Twitter World Music Award เนี่ยเขามีการอัปเดตว่าล่าสุดค่ะ น้องลิซ่าหรือว่าลลิสามโนบาลค่ะ
ครับ
ล่าสุดเป็นศิลปิน K-pop เกาหลีที่ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่ามียอดไลค์สูงที่สุดในประวัติการณ์ทั้งในแง่ของ
โอ้โห
performance ก็คือการเต้นว่าล่าสุดคือน้องลิซ่าต้องบอกว่าเธอ
ครับ
top form ทุกทุกแพลตฟอร์มเขามีการจัดอันดับศิลปินเกาหลีที่โพสต์แล้วเนี่ยได้รับเงินแล้วก็มี rate ค่าตัวสูงที่สุดในเกาหลีปรากฏว่าลลิสาอยู่อันดับหนึ่งนะคะสิบอันดับศิลปิน
ครับ
K-pop โพสต์ ไอ จี หาเงินได้มากที่สุดในเกาหลีค่ะ
โอ้โห
โพสต์ ไอ จี หนึ่งครั้งได้เงินกี่บาท
เท่าไหร่ฮะ
อันดับที่หนึ่งคือน้องลิซ่าหนึ่งโพสต์ถ้าเกิดว่าน้องขายของเนี่ย rate ราคาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ
สองแสนดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ คือลิซ่าเนี่ยเป็นศิลปินที่ได้ rate ค่าตัวสูงที่สุดเวลาโพสต์รีวิวสินค้า แล้วก็มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดในเกาหลีนะ
โอ้โห
หนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย นั่นก็คือ LALISAxBvlgari นั่นเองครับทุกคนครับ และล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าความฮอตของเธอเนี่ยจะครองเทรนด์ใน Twitter และที่สำคัญมีโอกาสได้ไปร่วมมือกับตากล้องระดับโลกเลยทีเดียวครับ นี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับลิซ่ายังคงความฮอตความร้อนแรงของเทรนด์ใน Twitter ทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมและความทรงอิทธิพลของเธอในระดับโลกอย่างแท้จริงครับ
คือมาทีละใบวางได้แป๊บเดียวก็หมดนะคะ